ผู้มีเกียรตินะคะ ได้มาเยี่ยมชม กิจกรรมของโรงเรียนบ้านปรางของเรานะคะยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจาก สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา อุดรธานีเขตสามทุกท่านค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ
นักเรียนเดินกลับห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบ
อันอันนี้อาจารย์นะครับผม
และเรียนเชิญคณะศึกษาดูงานที่ห้องประชุมบางแก้วนะคะ
ครับผม อาจารย์สุรพลเป็นอาจารย์ดนตรีเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาตั้งแต่
นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ
ปสามครับปสามถึงปหก
อ๋อ ใหญ่ๆนี่ก็จะเลื่อนรุ่นป หกใช่ไหมครับ หก
ปสามปสี่ครับ
โอ้มีแต่คนตัวใหญ่เนาะ
นักเรียนเดินเข้าห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบนะคะ
อืมปสาม ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ ในการซื้อเครื่องพวกนี้
อันอันนี้ก็
หรือว่าสะสมมัน
งบสะสมครับ
อ๋อแต่ละปี
แต่ละปีครับปีละสองสามเครื่องสองสามเครื่องจาก
อืม
ไอเมโลเดียนอะไรพวกนี้ก็เพิ่มทีละนิดทีละ
อ๋อค่อยปล่อยไป
ครับ
ตอนนี้ปล่อยเมโลเดียนไปแล้วเนาะ อืม ในวงดุริยางค์ครับ วงโยธวาทิตของโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนเรากำลังทำ น่าจะเป็นเพลงมาร์ชของโรงเรียน ขณะปล่อยแถวนะครับ แถวครับก็จะมีคุณครู นะครับ ยืนคุมตลอดตลอดตลอด ทางเดิน คุณครูเดินนำแต่ละห้อง เข้าห้อง ตัวนี้จะเป็นสนามเด็กเล่น โอ้ค่อนข้างพร้อมเลย ฝึกหลายๆอย่าง อ่านักดนตรีของเราไปโน่นเลย อันนี้ก็เป็น เราจะมาดูทางเด็กอนุบาล ก็จะ ใส่เพลงภาษาอังกฤษเข้าโรงเรียน ไอ พี เออ คุณครูก็จะพา เอ็กซ์ไซส์ก่อน มีภาพประกอบเพลงให้เด็กๆ ครูทำด้วย ครูเขาค่อนข้างพร้อมเลย โรงเรียนบ้านปรางนะครับ น่าจะเป็นวิธีการกรอก เพลงภาษาอังกฤษ ให้เข้าไปอยู่ในสมองของเด็กๆนะ พอเริ่มจากการฟังนะครับภาษาอังกฤษ ฟังบ่อยๆก็จะ มีทักษะ เด็กๆไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องทำพร้อมกันนะ ทำตามภาษาเลยนะครับเขาก็จะมีวิธีการของเขา คุณครูเขาน่าจะนัดกันเลยนะ เป็นประจำทุกวันเลย ตอนนี้ก็ในบรรยากาศโรงเรียนนะครับ อันนี้นักเรียนเข้าห้องเรียนแล้วนะ อาคารใหญ่ของโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ ก็จะมีงบประมาณ เยอะเลยนะครับ อ่าแต่วันนี้ห้องนี่คือห้องสมุดนะครับห้องสมุด ห้องสมุดก็มีการจัด จัดมุมหลายๆมุมครับ สวยงาม ให้น่าสนใจ มีเก้าอี้สำหรับเด็ก น่าจะเป็นมุมของเด็ก มีหญ้าปู โต๊ะ เอาให้ครูมาสอน ที่เก็บหนังสือก็จัดเป็นหมวดหมู่อย่างดี มีวิธีคนเก่ง อาจจะมีการแสดงนะ แต่ละวัน MEP Learning Center อ๋อ นี่เป็นหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แบบนี้ มีหนังสือค้นที่เป็นคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ ห้องสมุดต้องพร้อมอย่างนี้นะมันถึงจะ ดึงดูด เพราะยุคสมัยนี้ห้องสมุดเขาค้นทาง Google กัน ค้นทาง อิเล็กทรอนิกส์ มีโทรศัพท์ทุกคน มีเรื่องของดวงดาวดาราศาสตร์ ติดไปใหญ่เลยนะ
โรงเรียนเปิดปิดค่ะ
อ่าตอนนี้เราจะไปดู ที่เขาบอกว่าที่นี่จะมีขยะรีไซเคิลด้วยนะครับ
รีไซเคิลจากกล่องนม
อ่าจากขยะของโรงเรียนเองนะครับสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีขยะนะครับ
ไม่มีขยะ
อ่า เอ้าเขาปิดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษสานะครับนู้นเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เขาปิดไว้อยู่นะเมื่อกี้เขา
เขามาดูเรา
เขามาดูเรามาไม่ทันนะ ก็จะมีเครื่องนะครับ
นั่นไงพ่อกล่องนม
อ่า ครับ
อันนี้
อ๋อ
ทางนี้เปิด
เอาเหรอ อ่ะทางนี้เปิดนะก็ไม่ได้ปิดนะเออทางนี้เปิด โอเคเอ้ยมีกรรมวิธีของเขา
เขาก็จะมา
เอากล่องมาฉีกก่อนมั้งอืม
มันจะเป็นตะแกรงอย่างนี้แล้วก็เอากล่องนมมาฉีกพอมันแห้งติดกันแล้วมันก็น่าจะเป็นแผ่น
อืม
ๆเขาก็
เอามาฉีดแล้วมีกาวไหม
มันน่าจะ
หรือมันจะแห้งติดเอง
มันน่าจะแห้งติด
อ๋อพี่โน
เหมือนกัน
พี่โนเคยเห็นใช่ไหมล่ะ
มันเคยเห็นใน TikTok แต่ว่ามัน
อ๋อใน TikTok อ๋อใช้กล่องนมนะ
ตรงนี้
กล่องนมมาฉีกออกใช่ไหมแล้วเขาต้องบดเพราะว่านั่นนั่นใบมีด
นี่ไงตรงนี้
นี่เครื่องบด อ๋อกล่องนม
แผ่นเดียวกันนะตรงนี้
อ๋อนี่ไงลูก นะครับเราไม่รู้หรอกวิธีการยังไงนะครับ
มันเฉพาะโรงเรียน
อืมก็ต้องมาทำมันเปื่อยยุ่ย
หน้าโรงเรียนต้องมาแช่
อืมนี่นี่มีเครื่องทำของเขา ตอนนั้นเป็นเครื่องบด
ก็ดูเขาทำแล้วก็
อ่า เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นะ เออเนี่ยเนี่ยนี่ยังเปียกอยู่เลยนะเปียกนิดๆชื้นๆอยู่
มันก็
อืม
จะแห้งแล้วแหละทำเสร็จแล้วก็ออกมา
ก็จะเอาไปใช้ ยังไงก็แล้วแต่สะดวกนะอ่า
ไม่รู้แล้วแต่โรงเรียน
ก็จะเอากระดาษของเก่าอะไรต่างๆมา นี่กล่องนมไม่ได้ทิ้งเลยนะ ขยะนี่รีไซเคิลหมดเลย นะครับ
เขา
อืมต้อง เพราะฉะนั้น ก็จะมี คนที่ทำอยู่เนี่ยผมว่ามันต้อง เก็บ มาจากทุกที่ที่อยู่ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นโรงเรียนจึงสะอาดสะอ้านนะครับ
ในโรงเรียนไม่ค่อยมีขยะเลย
นี่กรรมวิธีนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง
นำกล่องนมมาล้างแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง
นำกล่องนมมาล้าง อ่าขั้นตอนที่สอง
ตัดกล่องนมเป็นชิ้นๆเล็กๆจำนวนสามชิ้นต่อกล่อง
อ่าขั้นตอนที่สาม
นำกล่องนมที่ตัดไปแล้ว ตัดแล้วไปแช่น้ำ
อืม
หนึ่งถึงสองคืน
หนึ่งสองคืน
อืมที่สี่
นำกล่องนมเข้าเครื่องปั่นเยื่อกระดาษสามสิบถึงหกสิบนาทีต่อครั้ง
อืมขั้นตอนที่ห้า
นำเยื่อกระดาษที่ปั่นแล้วมา ลงแฟ้มเพื่อนำ เพื่อทำเป็นแผ่นกระดาษสา
มาลงเฟรมลูก
มาลงเฟรม
อืม อ่าต่อไปครับ
แฟ้ม แฟ้ม นำ ไปตากแดดให้แห้งสอง
อ่า
เอ้ย หนึ่งถึงสองวัน จะได้นำกระดาษสาออกมาเป็น
แบบนี้อ่า นะสังเกตนะครับโรงเรียนเขาจะไม่มีขยะ อ่าเนื่องจากเอาขยะไปกำจัดเองนะครับ
ไม่มีคาเวียร์ด้วยอ่ะ
ไปเราไปดูห้อง ต่าง เรามองไปไกลๆไม่มีขยะนะครับ อืมที่เก็บไม้กงไม้กวาดแล้วก็จะอยู่ซุกๆเนาะ
น้ำหมูค่ะ
อันนี้เป็นห้องพยาบาล ห้องพยาบาล
ไม่มีใครอยู่
ก็ไม่มีคนป่วยก็ไม่มีใครอยู่นะครับ
โรงเรียนนี้ป่วย
อืม ก็จะมีที่วัด น้ำหนักส่วนสูงด้วยนะ ในห้องพยาบาลนะครับมีที่ ที่นั่งสำหรับเพื่อนๆมาเฝ้ามีที่นอน มีน้ำให้ดื่ม อ่าไม้กวาดหลังจากทำความสะอาดทำเขตแล้วนะครับ เราก็จะมา เก็บไว้อย่างดีเลยอ่า เอาที่นี้มาซ้อนกันไว้ ถังขยะก็
ในโรงเรียนเก่ามากเลย
ก็จะเก็บไว้
ห้องน้ำครูทุกคนโรงเรียนเก่ามากเลย
มีที่ แยกนะครับ
ทุกคนในโรงเรียนเก่า
เศษใบไม้ก็จะวางตรงนี้ กล่องนมขวดแก้วที่มันต้องขายต้องอะไรก็วางตรงนี้ถุงพลาสติกขยะ
ทั่วไป
ต้องไปทิ้งก็จะวางตรงนี้นะ เรามีกรงไว้นะ อืม
พอจะออกมาก็
อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันล้างมือ มีให้ก๊อกให้เยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคืออยู่กลางโรงเรียนเลยไม่ต้องไว้ไม่ต้องไว้ข้างหลังโรงเรียนนะ อ่าอยู่กลางเลยนะครับโชว์เลยนะ อืม
ที่นี่มันก็จะมีที่ล้างมือก่อนขึ้นชั้นเรียนจะได้
เออ
แต่ว่าล้างสิ่งสกปรกก่อนขึ้นชั้นเรียน
อ่าฮะ เอาไว้หน้าอาคารเลยเนาะ เออดีไหมลูก
ไม่ต้องเดินไป
เออไม่ต้องเดินไปไกลนะครับอืมหน้าอาคารเลย
ใช่
ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษา ก็จะเป็นห้องพักครูภาษาอังกฤษนะครับครูต่างชาตินะ นะครูต่างชาติ ห้องสอนภาษาอังกฤษอันนี้ห้อง ไอ บี ของเขา แต่อันนี้ห้องภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลย นะครับ ทั้งภาษาญี่ปุ่นจีน
จีนอันนี้ห้องภาษา
ตอนนี้เขาไปรวมกันอยู่เลย อืม โต๊ะเรียนก็จะเป็นลักษณะของการเรียนเป็นกลุ่ม นะ
อันนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษ
Science
ห้องสังคม นี่บรรยากาศหลังโรงเรียนนะครับ แม้แต่ริมรั้วนะครับเขายังทำแบบทางเดินให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ เพื่อไม่ให้ เอ่อมีหญ้ามีอะไรขึ้น แล้วก็ อันนี้ด้านนอกนะครับ เป็นทุ่งนา มีเหล็กกั้นนะอย่างดี ทุกอย่างงบประมาณทั้งนั้นนะครับ อ่า ดีมากนะครับ ริมรั้ว รู้สึกว่าตลอดแนวด้วย อืม นี่เราก็จะมาดู น่าจะเป็นการเรียนการสอนนะครับ ที่กำลังจะมีการเรียนการสอนกัน
ห้องห้องเรียนพิเศษ